อำเภอเมืองราชบุรีร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการปลูกสมุนไพรฟ้าทะลายโจร นำผลผลิตไปดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียว
นายทศพลเผื่อนอุดม
ค่ะ นะคะก็เป็นการจัดทำนะคะร่วมกันหลายภาคส่วนค่ะ
นายอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปได้ร่วมกันค่ะ
ได้ร่วมลงนามความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการปลูกสมุนไพรฟ้าทลายโจร
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ต้องบอกว่าร่วมกันนะคะ วันนี้เนี่ยกว่าสิบ
เพื่อสร้างการพึ่งพาตนเองด้วยภูมิปัญญาไทย
หน่วยงานเลย
หมายเนาะแล้วก็จะพัฒนาเพื่อเพิ่มมูลค่าต่อไปค่ะก็หน่วยงานไหนมีคำแนะนำหรือว่า
กับนางสาววิภาดาโควิน ประธานกลุ่มผู้ปลูกสมุนไพรฟ้าทลายโจรตำบลบางป่า
จะส่งเสริมด้านไหนก็นำมาใส่ค่ะขอบคุณค่ะ
และประธานวิสาหกิจชุมชนคลองบางป่า
นายอำเภอเมืองราชบุรีนะคะท่านสสคุณวลีนะคะ
โดยมีแพทย์หญิงปาจรีอารีรบนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนางสาวกุลวลีนพอมรบดี
พี่น้อง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งพรรคพลังประชารัฐ
การผลักดันท่านคุณหมอปาจารีอารีรบนะคะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดช่วงนี้
นายเขมชาติสถิตตันติเวช
แล้วก็ต้องขอบคุณว่าที่นี่มีต้นทุนที่ดีมาก
ผู้อำนวยการฝ่ายองค์กรสัมพันธ์
นะครับไม่ว่าจะเป็นต้นทุนทางสัง
พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเป็นสักขีพยาน
การจากกลุ่มปลูกของเรานะคะที่คอยรายงานผลค่ะ
ที่บริเวณสวนโควิน หมู่ที่สอง ตำบลบางป่า อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ซึ่งโครงการนี้ลูกจ้างเหมาบริการตามโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการ ตำบลสมาร์ททีม หรือ ที เอส ที ของกระทรวงมหาดไทย โดยกรมการปกครองจ้างทำงานในระดับตำบลประมาณ หนึ่ง ปีแล้ว ตำบลละ สอง คน โดยจัดทำโครงการดังกล่าวขึ้นเนื่องจากอำเภอเมืองราชบุรีเป็นหนึ่งใน สิบเก้า อำเภอทั่วประเทศ ที่ได้รับงบประมาณจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มาให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้ปลูกฟ้าทลายโจร เพื่อนำส่วนหนึ่งมอบกลับคืนสู่พื้นที่ชุมชน หลังจากลงนามความร่วมมือแล้วได้มีการส่งมอบใบฟ้าทลายโจรตากแห้งในการปลูกชุดแรก ประมาณ เจ็ด กิโลกรัม ให้กับทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เพื่อใช้สำหรับผู้ป่วย Community Isolation ค่ะแพทยศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
นำไปผลิตเป็นแคปซูล ซึ่งส่วนหนึ่งจะนำกลับมาให้อำเภอเมืองราชบุรีนำไปรักษาผู้ป่วยที่ติดโควิด
ได้วิเคราะห์ฟ้าทลายโจรตำบลบางป่าออกมาโชว์ตัวดีไหมคะ
สิบเก้า ที่มีอาการไม่รุนแรง
ว่ามีพี่ๆคนไหนบ้าง
ของเขตพื้นที่รับผิดชอบดูแล
จะเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าในภาวะ วิกฤต โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะ มันส่งผลกระทบไปในหลากหลายมิติ ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจ ทั้งในเรื่องของสุขภาพ ร่างกายชีวิตของพี่น้องประชาชน โครงการนี้เป็นโครงการที่เด็กๆ ที่เป็นลูกจ้างเหมาบริการ นะครับ ซึ่งเป็นเงินกู้ของรัฐบาลเนี่ย ได้ส่งมาให้กับทางกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครอง จ้างเด็กๆพวกนี้ ทำงานกันอยู่ในระดับตำบลเนี่ยมาปีหนึ่งแล้วนะครับตำบลละสองคน เด็กพวกนี้เขาก็ไปคิดถึงว่าจะทำโครงการอะไรดี โชคดีอำเภอเมืองราชบุรีเนี่ยเป็นหนึ่งใน สิบเก้าอำเภอทั่วประเทศนะครับ ที่ได้รับงบประมาณนี้ เงินภายใต้งบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท พวกเขาก็คิดว่า เขาอยากจะทำเรื่อง ปลูกพืชสมุนไพร โดยเฉพาะฟ้าทะลายโจรนะครับ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจ ที่น่าจะมีผลทางเศรษฐกิจด้วย คาดว่านะฮะว่าจะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งกับ อำเภอเมืองราชบุรี แล้วก็จะเป็นตัวอย่างให้กับในพื้นที่อื่นๆ โชคดีที่อำเภอเมืองราชบุรีเนี่ยมีทุนทางสังคมอยู่เยอะนะครับ เรามีระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็ง เรามีระบบราชการที่ประสานงานเครือข่ายกันดี เรามีผู้แทนราษฎรที่ท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับ ทุกคนมาร่วมพลังกัน
ค่ะสำหรับในเรื่องของฟ้าทะลายโจรนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่านโยบายของกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยให้การสนับสนุนในเรื่องของการ ตอบสนองนโยบายของรัฐบาลนะคะในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะโดยเฉพาะเรื่องของ การ การดำเนินการเรื่องของสมุนไพรเพื่อเพื่อเป็นพื้นเป็นฐานรากของเศรษฐกิจต่างๆนะคะการสนับสนุนให้เกิดเป็นพืชทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นตัวฟ้าทะลายโจรเองหรืออะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็เป็นส่วนของนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ประกอบกับเรื่องของสถานการณ์โควิดของประเทศไทยเองนะคะที่ยังคงทวีความรุนแรง มากขึ้นอยู่นะคะถึงแม้ว่าบางช่วงอาจจะมีการทรงๆตัวในเรื่องของสถานการณ์การติดเชื้อนะคะแต่ว่าเรื่องของฟ้าทะลายโจรเองเนี่ยมันได้ประโยชน์ในเรื่องของการใช้ในการรักษา โดยเฉพาะส่วนที่ผู้ป่วยที่มีอาการสีเขียวนะคะหรือกลุ่มที่สามารถอยู่ในศูนย์พักคอยของของแต่ละพื้นที่ได้นะคะมันใช้เรื่องของพืชสมุนไพรในการที่จะรักษา ในระหว่างที่ อาการยังไม่หนักมากนักนะคะแล้วผลของการรักษาผลการวิจัยเนี่ยก็สนับสนุนในเรื่องของการใช้ได้ดีว่าประสิทธิภาพเนี่ยได้เต็มที่นะคะ
ค่ะก่อนอื่นต้องนำเรียนให้ทราบก่อนว่า นิมิตหมายที่ดีวันนี้นะคะกิจกรรมดีๆนี้เกิดจาก งบประมาณที่ทางรัฐบาล งบประมาณเงินกู้ได้มีการจ้างเหมาลูกจ้าง ที เอส ที ตำบล นะคะของกรมการปกครองซึ่งทราบมาว่าก็จะหมด วาระนะคะหมดการสัญญาจ้าง ภายในสิ้นปีงบประมาณหกสี่นี้เร็วๆนี้ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะคะเพราะว่าทีมงานของลูกจ้าง ที เอส ที ของท่านในอำเภอเมืองราชบุรีเนี่ยท่านทศพลเพ็ญอุดมเนี่ยมีความเข้มแข็งมีความตั้งใจ สิบเก้า อำเภอจากทั้งประเทศนะคะแปดร้อยกว่าอำเภอ หนึ่งในสิบเก้านั้นมีอำเภอเมืองราชบุรีที่ได้รับเลือกนะคะได้รับงบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทในการทำโครงการในพื้นที่นะคะเป็นการทำประโยชน์คืนสู่สังคมในพื้นที่ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่น้องๆลูกจ้าง ที เอส ที ของอำเภอเมืองราชบุรีทำโครงการในการ จัดซื้อนะคะในเรื่องของต้นฟ้าทะลายโจรนะคะให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่นะคะเพื่อที่จะนำใบนี้ ไปส่งต่อไปต่อยอดไม่ว่าจะเป็นภาคีเครือข่ายในส่วนของมหาลัยราชภัฏจอมบึงก็ดีนะคะ โดยมีพี่เลี้ยงท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดคุณหมอปาจารีอารีรบนะคะแล้วก็คุณหมอสันทัศน์นะคะจากแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลราชบุรีนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆเครือข่ายนะคะแล้วก็ในส่วนของคุณวลีในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็สามารถที่จะไปพูดในสภาได้ว่าโครงการที่ท่านได้นำเม็ดเงินงบประมาณที่เป็นภาษีของพี่น้องประชาชนมาทำโครงการนี้เป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมและจับต้องได้แล้วคืนสู่สังคมที่แท้จริงแล้วก็อยากจะฝากทางรัฐบาลนะคะถ้าหากว่าสามารถจะพิจารณาในเรื่องของการต่อสัญญา ลูกจ้าง ที เอส ซี ของกรมการปกครองหรือว่ากรมกองหรือกระทรวงอื่นๆที่เป็นประโยชน์ก็อยากจะให้พิจารณาเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของการจ้างงานน้องๆเหล่านี้มีความตั้งใจในการทำงานนะคะก็อยากจะให้ดูแลเราก็จะไม่ทิ้งใครกันไว้ข้างหลังนะคะช่วยกันขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ